สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bit.studio นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องด้วยกันนะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับ Trendingview นะครับ ก็คิดว่าหลายเพื่อนหลายๆคนคง อาจจะ ผ่านหูผ่านตาอยู่นะครับ โดยส่วนตัวก่อนหน้าจริงๆผมก็จะใช้ ชอบดูใน Coinmarketcap เนื่องจากมัน เป็นอะไรที่สรุปให้เราเห็นเนื้อหาเรื่องของ การ เคลื่อนไหว แล้วก็มีสรุปเป็น อย่างตัวนี้ก็จะเป็น ความเคลื่อนไหวที่ อะไร profit ค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ แล้วก็มีเทรนของ Cryptocurrency ตัวใหม่ๆเข้ามาก็จะมาดูในหน้าตาย่อๆอย่างเงี้ยครับ อย่างลักษณะของ เหรียญเทรดที่ นะครับมีกระแสความนิยมอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ สามารถที่จะจัดเป็นหมวดหมู่หรือจะ มาดู มา จัดเป็นหมวดหมู่ในรูปของ Cryptocurrency อย่างเดียวนะครับ แต่กรณีที่ดูกราฟ ก็โดยส่วนตัวนะครับ ก็คิดว่ามัน อาจจะเป็นอะไรค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ นะเข้าไปดูยากนิดนึงอย่างกราฟหน้าตาอย่างยกอย่างตอนนี้ APE นะครับ เพื่อนๆท่านใด ได้กำไรตัวนี้ไปบ้างหรือยังนะครับ ผมก็ได้ไปไม้แต่ตอนนี้ผมไม่กล้าซื้อเพราะกลัวจะติดดอย นะครับ แต่เป็นเหรียญที่เข้ามาใหม่ก็มี ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าสนใจนะช่วงนี้ผมว่าเหรียญนี้ก็ มี ความเคลื่อนไหว นะ ก็ ลองศึกษาดูนะครับ แต่กราฟลักษณะกราฟเนี่ยในนี้ก็จะมีคำว่า trading view เหมือนกันนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้ นะครับที่เข้าไปได้มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณ indicate เป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะใช้ ฟังก์ชันเมนู น่าจะคล้ายๆกับ ที่ผมกำลังจะแนะนำเข้าไปโดยตรงเลยนะครับ ก็ลองใช้ดูก็น่าจะคล้ายๆกันแต่option ใน การใช้กราฟอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ วันนี้ก็เอาเท่าที่นึกออกแล้วกันนะครับ ก็โดยส่วนตัวก็ไม่ได้จะ ใช้งานอะไรมากมายนะครับ ก็ดูพอประมาณได้ นะครับ ดูพอประมาณได้ นะครับ ก็วันนี้อย่างที่บอกก็คือจะแนะนำในการใช้ Trendingview นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปพิมพ์ที่ www.tradingview.com ได้เลยนะครับ แล้วก็กดที่จะเลือก สมัครโดย Google หรือว่าเป็น Facebook ก็ได้นะครับผมสมัครเป็น Google ไว้ นะครับ ก็มันจะมาหน้าตาเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้เพื่อนๆถ้าคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะมีให้ ให้เลือกแบบใช้งานแบบฟรีนะครับ ก็เลือก option เป็นฟรี แล้วก็ทำการลงทะเบียนตามขั้นตอนได้เลย นะครับ ก็ Trendingview เนี่ยนะครับ ก็ ข้อดีของมันก็มีหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีคนนิยมใช้เนื่องจาก ตัวมันเองสามารถที่จะดูได้ หลาย ๆ ตลาดเลย นะครับ นะแม้กระทั่งเดี๋ยวครับนะขออนุญาตครับแป๊บนึงนะครับ เข้าไปดูนี้นะครับ ก็มันก็จัดหมวดหมู่ นะครับ โทษทีผิด นะครับ ก็ มาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถดูถ้าเรากด all นะครับ มันก็จะขึ้นเดี๋ยวเราลบคำนี้ไปก่อน มันก็จะขึ้นคำว่า all ก็คือมันรวมทุกตลาดไปเลยนะ เป็น stock เป็น future เป็น forex นะครับ เป็น Crypto เป็น index นะครับ นะหรือว่า ในหลายตลาดนะครับ ก็ โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้เล่นอะไรมากนะ ผมส่วนใหญ่ผมก็จะชอบตอนนี้คือไม่ได้ชอบสิ คือ มีแนวโน้มว่าจะ เน้นเรื่องของตลาด Cryptocurrency ซะส่วนใหญ่ในส่วนของการลงทุน แล้วก็ ในส่วนของหุ้นผมก็จะ ไม่ค่อย ได้ไปดูมันมากนะครับ ก็ให้แฟนเป็นคนดูไป เพราะว่าผม ส่วนตัวผมชอบความเคลื่อนไหวของ Crypto นะครับ ก็อาจจะมี ลักษณะที่ใช้ใจร้อนนิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็จะรู้อยู่ว่าถ้า ในลักษณะของ Cryptocurrency เองการเคลื่อนไหวมันก็จะ รวดเร็วทันใจหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องดูประกอบกับเทคนิคหรือว่าในสายของ องค์ประกอบในเรื่องของ ข้อมูลนิดนึงนะครับ ก็จะใส่ใช้คู่กับตัว Coinmarketcap นะครับ ก็อย่างตัว APE เนี่ย APE Coin เนี่ยผมก็จะใส่ดูควบคู่กับตรงนี้แปลออกบ้าง แปลออกได้บ้างไม่ได้บ้างก็จะใส่ประกอบกับการแปลภาษาไทยควบคู่กันไปอะไรประมาณนี้ หาข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็บางทีก็มาดูในส่วนของ อะไรอ่ะ อาจจะเป็นเนื้อหาข้อความที่เขามี แปะมานะครับมี attach มามี insert มาในนี้นะครับ เราก็จะดูประกอบกันตามความเหมาะสมนะครับ ก็ ตัวนี้ APE เนี่ยเผอิญอย่างยกอย่างของเหรียญตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ กลุ่มที่อาจจะเคลื่อนไหวอยู่ในเว็บ3นะครับอินเทอร์เน็ตลักษณะเว็บ3นะครับ ก็เพื่อนๆถ้าใครศึกษาดูก็อาจจะลองเข้าไปดูได้ ก็น่ากลัวไหมก็น่ากลัวแต่ถ้าถามว่ามันเพิ่งเริ่มต้นก็เป็นอะไรที่ ถ้าชอบช่วงการเทรดระยะสั้นก็คิดว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจในการที่จะ ใช้ time frame day แล้วก็เล่นกับมันนะครับ อ่ะทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของ Trendingview นะครับ TradingView เนี่ยนะครับก็ วันนี้เนี่ยก็เราตัวนี้ก็จะเป็นตัวนะถ้าเพื่อนจะเข้าไปดูในกลุ่มของตลาด Forex ก็ได้ นะมันก็จะเลือกเฉพาะตลาดกลุ่มของ Forex มานะครับคู่สกุลUSD AUSD กับ USD นะครับอะไรประมาณนี้ นะก็สามารถที่จะเลือกมันมาดูได้นะครับถ้าเพื่อนชอบในลักษณะของ Forex นะครับก็สามารถที่จะดึงมันขึ้นมาดูได้นะครับ ถ้าเพื่อนที่เลือก option ที่ในลักษณะของฟรีอันนี้ก็เป็น option ฟรีใช้งานฟรีเนี่ยมันก็จะ อาจจะใช้ indicator ได้ ไม่ได้เยอะมากนะอาจจะมาถ้าเท่าที่รู้ประมาณสัก2หรือ3ตัว นะครับในนี้ก็จะมีเดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆไปในตัว นะครับอย่างนี้ยกตัวอย่างอย่างกรณีตอนนี้นะครับเราผมมีความ สนใจอยากจะผมจะลองดูการดูใน APE นะเพราะบางที เราอาจจะไม่สะดวกเข้าเนี่ยสังเกตตรงนี้ผมจะใช้ในการ เข้าซื้อลงไปอีกทีถ้าผมสนใจที่จะเข้าไปในแต่ละตัวของกระดาน Exchange นะครับแต่นี่ผมสามารถเปิด ที่ TradingView ตัวเดียวในการที่จะ ดูกราฟได้นะครับอันนี้ผมตอนนี้ผมมี APE หรือเปล่าไม่มีก็เอาว่าลองคิดว่าอนาคตอาจจะลงซื้อที่ในตลาดของ KuCoin สมมุตินะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้ นะครับ เข้ามาอยู่ในกระดาน นะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วผมก็อาจจะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แต่มันไม่ขึ้นที่ผมไอ้นี่แป๊บนึงนะครับ ทำไมไม่ขึ้นตารางบวกKuCoin นะครับลองบวกนี่ได้ไหม โทษนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ เราสามารถเอาตรงนี้เอามาบวกตรงนี้ครับโทษทีบวกเป็น APE นะครับ APE USDT เนี่ยโทษนะฮะ APE USDT นะครับที่ KuCoin นะครับ แล้วก็กดบวกเข้าไปมันก็จะมาเพิ่มใน watch list ตัวนี้นะครับ ในจุดที่เราสามารถที่จะไม่ต้องไปหาพอเราเข้าเปิดกระดานมาเราก็ สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยเป็น watch list ของเรานะครับ ก็ยกตัวอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเพื่อนๆก็สามารถลองเล่นได้นะครับ กรณีที่เราเมื่อกี้เราเลือกไปแล้วเนี่ยครับอย่าง ตัว Btc ตรงนี้ผมก็อาจจะมีเล่นหลายๆกระดาน นะครับที่ Binance แล้วก็อาจจะตรงนี้อาจจะเป็นของ KuCoin นะครับ อันนี้อยู่ในกระดาน Binance นี่อยู่ในกระดาน KuCoin มันก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึง แต่ไซส์ของ Market Cap ในกระดานไม่เหมือนกัน แล้วไม่ต้องไปเสียเวลา อันนี้เป็นข้อดีของมันตัวหนึ่งที่มันสามารถที่จะ ไม่ต้องสลับไปหลายนั้น แต่ถ้ากรณีที่เห็นว่ามันชัดเจนแล้วอยากจะเข้าไปซื้อเลยแหละ เราก็เข้าไปในกระดานนั้นอีกทีหนึ่งซื้อขายอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เป็นการดู นะมอนิเตอร์โดยรวมของกระดานทั้งหมดของเรา มาช่วยตรงนี้ได้นะครับ ส่วนในตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ใช้ทำเป็นการเลือก time frame นะครับ time frame second อาจจะไม่ค่อยมีคนใช้อาจจะใช้เป็นลักษณะ 1 ชั่วโมง นะครับ หรือว่า 4 ชั่วโมงนะครับ หรือ time frame day นะครับ time frame 1 month อย่างเงี้ยครับนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนั่นได้นะครับ เลือกตรงนี้ได้ โดยส่วนตัวถ้าสมมติว่าเทรดมันสั้นๆ หรือว่าช่วงการนี้ก็ต้องการจะ ทำกำไรระยะสั้นก็อาจจะเลือกเป็น time frame 1 วันนะแล้วก็แค่เป็นเลือก 1 day นะครับ ถ้าต้องการให้มันค้างอยู่เลยแล้วก็ เราก็สามารถ mark เป็นดาวไว้นะครับ มันก็จะขึ้นไว้ให้เรา ไม่ต้องไปเลื่อนเราก็กดได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนแท่งตัวนี้ก็คือ จะเลือกตรงนี้เป็นแท่งเทียนหรือว่าจะเลือกเป็นลายก็ได้นะครับ แต่ผมสะดวกเป็นดูเป็นแท่งเทียนนะครับ candle นะครับ ก็ เลือกเป็นนี้ไป ส่วน indicator นะครับ indicator เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ใช้ได้แล้วแต่คนถนัด อย่างในกระดานนี้นะครับ ก็โดยส่วนตัวตอนนี้ผมก็เลือกมาเป็น ส่วนตัวผมจะชอบดูเป็น RSI ก็ส่วนใหญ่ นะครับ RSI นะครับ ก็ให้ขึ้นอันนี้มันจะโชว์มาอาจจะมีแล้วหรือเปล่า มีแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น RSI นะครับ ขึ้นเป็น RSI ก็จะดูลักษณะของ volume หรือว่า เขาเรียกอะไร การ พิจารณาใช้พิจารณาในการที่จะดู เทรนหรือการลักษณะก่อนการเข้าไปซื้ออะไรประกอบกับกราฟตัวอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีตัว EMA นะเพื่อนๆจะใช้ไซส์เท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะครับ ก็สามารถดูได้ตรงนี้นะประกอบกันไป นะครับ ประกอบกันไป ก็ส่วนตัวต่อไปในนี้ก็จะมีให้เลือกเยอะครับ เพื่อนๆก็ถ้าเป็นกรณีที่ใช้ฟรีเนี่ยเราก็อาจจะใช้ได้ประมาณสัก2หรือ3 indicator เท่านั้นเองนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะต้อง คัดเลือกนิดนึงนะครับ แต่โดยส่วนตัวคงไม่ต้องใช้มอนิเตอร์อะไรเยอะนะครับ ในการมอนิเตอร์คงไม่ต้องใช้ indicator หลายตัวมากนะครับ ก็อาจจะประมาณหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียเป็น ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจนกว่าแบบคิดว่ามันคุ้มจริง ก็ค่อยสมัครเป็นรายปีแล้วกัน นะครับ ตรงนี้ก็คงไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ ก็เว้นไปก่อนนะครับ ส่วนตัว alarm ตัวนี้ไอ้ alert ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งได้เหมือนกัน นะเพื่อนๆก็สามารถตั้ง alert ให้มัน alert ที่จับที่ value ที่เท่าไหร่ นะหรือจะเลือกเป็น volume ก็ได้ นะครับหรือจะตั้งเป็น ในเส้นของ indicator แต่ละเส้นก็ได้นะครับที่ volume เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นแนวเตือน alert ให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับโดยประมาณนี้นะครับคงยังไม่ลงรายละเอียดประมาณนึงให้ดูแล้วกัน นะครับก็ตั้งได้นะครับพอมันถึงแนวที่จะนั่นก็จะ มันก็จะเป็นการบอกให้เรารู้ทราบถึง สัญญาณการที่จะต้อง อะไรนะขายหรือว่าจะต้องเข้าซื้อนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนตัวด้านที่จะใช้อีกนะครับ ก็อย่างตัวนี้ นะครับ อาจจะเปลี่ยนตรงที่การเลื่อน cursor ตรงนี้นะครับ มาเป็นกากบาทเลื่อนมาเป็นจุดก็ได้นี่ครับ ให้มันเป็นขึ้นเป็นจุดนะหรือว่า สะดวกเป็นลูกศร นะเป็นลูกศร หรือว่าเป็นการลบเป็นอะไรเงี้ยแต่ปกติก็จะใช้ตัวนี้ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปในส่วนของ ลาย นะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกใช้ประโยชน์กับมันได้ นะครับ ใช้เป็น trend line หรือจะเป็น arrow เนี่ยลักษณะของการใช้ ลากอย่างเงี้ยครับ นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกใช้ ถ้าไม่ใช้ก็ลบไป นะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ อันนี้เป็นการ สมมุติเราใช้ที่ Pitchfork นะครับ เลือกเป็นการ สร้างจุดอย่างเงี้ยครับ ให้มันเกิดเป็นเทรนนะครับ ตีเป็นเส้นขึ้นมานะจะได้รู้เข้าใจตาม ที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ ก็ใช้ได้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ สามารถจะใช้เป็น ลูกเล่นต่างๆ เป็น triangle ก็ได้นะครับเป็น angle triangle ก็เป็นสามเหลี่ยม มันก็ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมนะ อันนี้ผมอาจจะตัด เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกันแป๊บนึง ลบไปก่อน สมมติเป็น time frame day นะครับ เลือกเป็น triangle ใช่ไหมครับ ก็ จากจุดนี้ จะลากไปถึงไหนประมาณนี้ นะให้มันยังไงลองเล่นดูลองใช้งานประโยชน์ดูแล้วแต่ กรณีศึกษาของแต่ละคน นะครับ สามารถที่จะเขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้นะครับ เขียนเป็นเทคก็ได้นะ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถแก้เป็น สมมุตินี่ผมเขียนเป็นเทส นะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยเป็นลักษณะของ ความหนาของเส้นนะ แก้ไข ได้หมดเลยนะครับ ไปแต่ hour หรือเป็น minute หรือเป็นชั่วโมงนะทำได้หมดเลย ก็ลองเล่นดูแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันดีอยู่แล้ว นอกจากอยากจะ ดูหลาย ๆ ตัวอยากให้มันเกิดเป็นสีสันต่างๆ แล้วแต่นะครับ ก็อันอื่น ๆ ก็คิดว่าคงไม่ได้ใช้ แล้วแต่เพื่อน ๆ จะใช้นะครับ แล้วแต่จะใช้ อันนี้เราไม่ใช้แล้วก็ปิดไป ทำหายไว้นะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะสมมติเราเลือกเนี่ยเราเลือกสักอันหนึ่งสมมติเราเลือกตรงนี้นะครับ อยากจะ ให้มันเข้ามาค้างตรงนี้เลยเราก็สามารถเลือกที่กดดาว มันก็จะขึ้นโดยที่ว่า ไม่ต้องไปเลื่อนเสียเวลานะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือในส่วนของ อะไรอะ ประโยชน์ของเรื่องของการใช้ ใน Trendingview นะครับ ก็คงคิดว่าเพื่อนๆคงได้ใช้ได้ประโยชน์ในการใช้ ตารางด้านล่างนี่นะครับก็อาจจะใช้ประกอบบางคนก็อาจจะ ถนัดในการ ดูเป็นข้อมูลประกอบอีกทีนะครับ ก็จะบอก จำนวนของ Market ตลาดการ volume ของมันนะเคลื่อนไหวตามตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูประกอบเอาที่เข้าใจนะครับ มันก็จะบอกกับเทรนกระแสนะครับ จริงๆแล้วผมก็ พยายามที่จะ หาอะไรนะ คือเนื่องจาก ตัวเองเนี่ยชอบแต่ก่อนก็จะต้องเปิดดูหลาย ๆ อันเนี่ยก็เลยมันใช้ยังไงนะก็พยายามที่จะ เข้ามารวบรวมนะก็ ก่อนหน้าก็จะใช้แต่เฉพาะตัว Coinmarketcap อย่างเดียว นะครับอย่างตอนนี้ผมก็จะสนใจตัวนี้เป็นพิเศษนะเพื่อนๆคิดเห็นเหมือนกับผมหรือเปล่า นะเพราะว่า ถ้าดูจากกราฟมันเองเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ อย่างเงี้ยครับ ขึ้นลกหูลกตาไปหมดเลย <laughs> Monday เนื่องจากมันเป็นเหรียญใหม่นะครับ ตอนนี้ถ้าเข้าซื้อก็โอกาสที่จะติดดอยค่อนข้างสูง ถ้าเราดู time frame day นะครับ ดู time frame day ประกอบเนี่ยนะครับ อย่าลบทิ้งก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ลบเกะกะ Remove drawing โอเค นะครับ อย่างวันนี้นะครับก็ ถ้าดูประกอบนี่มันก็จะเป็นเทรนลักษณะเกินจากเส้นตรงนี้นะปกติก็จะตั้งไว้ที่ เท่าไหร่ประมาณ30นะ30นะเส้นบน70ประมาณเนี้ย นะครับอันนี้ผมยังไม่เซตอะไรมากนะครับ ก็ คิดว่าเหรียญมันคง อยู่ในเทรนที่ต้องระวังเพราะถ้าเข้าซื้ออาจจะก็ยังพอซื้อได้นะพูดถึงก็ยังพอซื้อได้ก็อาจตัดกราฟตัวอื่นประกอบด้วยนะครับ ก็อาจจะเข้าซื้อได้แต่อาจจะมีแนวโน้มที่จะลงมาอีก นะเพราะว่าช่วงนี้จะเล่นแบบสั้นๆเพื่อที่ทำกำไรเพราะเราไม่มีเงินทุนอะไรเยอะ นะครับเราก็อาจจะเทรดไม้สั้นๆเนี่ยนะครับ กับประกอบกับเหรียญตัว G โทษนะครับ GT ของกูของ Gate.io นะครับแต่นี่เป็นในกระดานของ Bitkub นะครับ กระดานของ Bitkub ก็มีซื้อเพื่อเอิญเผลอไปซื้อไว้นานแล้วได้กำไรมาไม้เองแล้ว นะครับก็ประมาณนี้แล้วเทียบจากราคามันก็ นะครับที่เทียบกับราคามันก็ กับแนวโน้มมันยังเป็น sideway คือช่วงนี้ผมจะเลือกอะไรที่มันเป็นลักษณะ sideway แล้วก็เข้าไปซื้อไม้สั้นๆนะแล้วก็ทำกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบการเทรดยาวๆยัง มีทุนรอนเก็บไว้ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าซื้อเก็บไว้หลายๆเหรียญเลย นะครับเป็นเอาวิกฤตมาสร้างโอกาสนะครับก็คิดเห็นอย่างไรคิดเหมือนกันหรือเปล่าก็ฝากยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยแล้วกัน นะครับ ก็เป็นกำลังใจกันตอนนี้นะครับว่า เศรษฐกิจทั้งภาพรวมแล้วก็การมีสงคราม นะใน ทางฝั่ง เรียกอะไรประเทศอะไรผมก็นึกไม่ออก <laughs> ก็ฟังอยู่จนไม่ได้ตามมาแล้วนะครับก็ ของยูเครนใช่ไหมยูเครนนะครับ ก็รอลุ้นให้มันสงบเร็วๆนะครับแล้วก็ จะได้ไปในทิศทางเดินหน้ากันต่อไป นะครับก็ยังไงสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันคนที่ยังไม่เคยกดให้ก็นะครับขอสักหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ให้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ